อุ้ยอุ้ยใจเย็นๆมาเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่ค่ะ ตั้งดีๆ ดูน้องมนาเล่นของเล่น มีหวีด้วยลูกของเล่นหนูเยอะแยะ แม่เก็บใส่ถุงไว้ให้กระเป๋าผีเสื้อ โทรศัพท์นี่ไง ฮัลโหลมานา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าลุงมีมอไซค์ด้วยนะคะเนี่ยมอไซค์ลูก มอไซค์นี่ นี่แม่เก็บไว้ให้หนู มีเก้าอี้ด้วยค่ะ มีคนสวยด้วยเนี่ยคนสวยก็มีเอาเปล่า คนสวย อ่ามีกำไลข้อมือเอาแขนมาใส่กำไลข้อมือ เอาแขนมาให้แม่ก่อนนะ โอ้ยสวย โอ้ยา ฟาร่า มีนาฬิกาหนูใส่นาฬิกาไหมแม่ใส่นาฬิกาให้ อุ้ย ใส่ก่อน ใส่นาฬิกาใส่ยังไง เดี๋ยวโตเป็นสาวแม่ซื้อให้ โตเป็นสาวมันเอาใส่ไหมแม่ซื้อให้อ้าวใส่ไม่ได้
อืม
อืม ใส่ไม่ได้ อืมอืมอืม อ่ะ จบ อ่ะกระเป๋า กระเป๋าประตูบ้านแม่ด้วย เขามีหมวกด้วย มีหมวกด้วยอ่ะ ทำให้ฉันชอบฉันรับผิดชอบด้วยนะ มาจิจะจะจะ มีหวีอ่ะ นานี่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 นา เธอต้องรับผิดชอบเลยนะ นั่งดีๆสิโอ้โห แปดสิบแปดองศา เออ
ว้าวสวย
เออสวยก็สวย ร้อนมากเลย เล่นเล่น ดูน้องมานานะคะ
ป้าเป๋า
อ่ะนั่งลง นั่งดีๆ โอ้ยอย่ามาหวีผมข่อยโอ้ยตายโอ้เจ็บโอ้เจ็บ โอ้ยผมแม่ก็ยังร่วงอยู่โอ้ยเจ็บจังเลย อือหือ หวีผมตัวเองเออเออเออ อือหือ พอแล้วค่ะยุ่งเหยิงหมดแล้วนี่ โอ้ยโอ้ย
ป้าเป๋า
โอ้ย กระเป๋า
อืม
กระเป๋าผีเสื้อ
ผีเสื้อ
อืมผีเสื้อ กระเป๋าผีเสื้ออ่ะอ่ะอ่ะตั้งกล้องก่อน อืม อืม แกะยังไง
อะไร
แกะยังไงแกะไม่เป็น แม่ก็ง่วงง่วง ข้าเจ้างามบ่บัวคำอ้าวมันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้นะมันอ่ะ มันเป็นปีกแบบนี้นะลูก
อืม อืม Oh no.
เอาพัดลมมาแล้ว โอเค อ่ะ นั่งเล่น นั่งดีๆ นั่งดีๆ ให้มันเป็นอย่างเจียมตัว อันนี้ค่ะคือหวีพิเศษ จะหวีผมให้มานา เดี๋ยวผมหน้ามาด้วย โอเค โอ้ยสวยจัง อันนี้คือโต๊ะแต่งหน้าของฉัน ฉันจะโทรศัพท์หาเพื่อนก่อน ตุ๊ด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 ฮัลโหลมานาเหรอคะ ทำอะไรอยู่
ฮัลโหลทำไมคุณจะใครหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหล คุณแม่
พ่อแม่
คุณแม่จ๋า
แอนนี่แน่จิว
อันนี้นาฬิกา
แม่
เราจะใส่นาฬิกา อ่ะแม่ใส่ให้ อืม ฉันนั่งโศกสันที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล โอ้ยมันบ่อยู่ลูกเอ้ย ฉันมองตามรถเล่นสุดตา อูดรถดังมามันบาดใจ มันพาเธอไป ให้ไกลฉันอ่ะ เร็ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลป๊าป๊า ป๊าป๊าฮัลโหลอ่ะฮัลโหลหาป๊าป๊าก่อน
ฮัลโหล
ป๊าป๊า
ฮะ
อ้าว เอาเร็วๆ ฮัลโหลป๊าป๊าทำอะไรอยู่ กินข้าวหรือยัง
ฮัลโหล เราพี่น้องด้วยนะ
<laughs> ภาษายังเด้เนาะ ฮัลโหล มานาน้อยแม่เปิดพัดลมให้
ตุ๊ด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 
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ฮัลโหล ทำอะไรอยู่
ฮัลโหลเราเป็นหนักแน่
อือโอ้ยง่วงนอน ฮัลโหลป้าลุง เอฟ ซี อ่ะฮัลโหลป้าลุงอ่ะฮัลโหลป้าลุง
ฮัลโหล
ป้าป้าลุง
บาลูน
ทำอะไรอยู่
ทำอะไร
กินข้าวหรือยัง
กินข้าวยัง
เออตุ๊ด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 หาคุณยาย ฮัลโหลคุณยายหมอนทำอะไรอยู่คะคิดถึงจังเลย คุณยายหมอนทานข้าวกับอะไรเหรอคะคุณยายหมอนอ่ะเรียกคุณยายหมอนสิ ฮัลโหลคุณยายหมอนเร็ว ฮัลโหล เร็วๆยายกำลังพูดด้วยน่ะฮัลโหล คุณยาย เร็วๆโอ้ยนั่งดีๆนั่งดีๆอืม ฮัลโหล อ้าวแม่ไม่พูดด้วยนะไปแล้วนะทางนั้นน่ะ ไม่เล่นด้วยแล้วนะถ้าไม่เล่นกับแม่น่ะ อืม ฮัลโหลอันนี้ตะกร้า
ชื่อชื่อชื่อ ชื่อ
มาเบาๆนู่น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 สองตัวนู่นปลามาเร็วๆ ตัวต่อโอ้ยขออนุญาตนั่ง อืม
เราได้ ใช่ Yay!
เอาไป
Two.
ป้อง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 ปังปัง
ปัง
ปังทำปืนปังเออ
ปัง ปัง
ปังปังปัง
ปัง
ปังเออเดี๋ยวแม่จะทำอีก
ปัง Yay!
เดี๋ยวแม่จะจะไปหัดยิงปืนที่นี่มีสนามปืนนะคะทุกคนไปจ้างยิงปืนปังปังเอาไว้ป้องกันตัวเผื่อมีอะไรฉุกเฉินบอกเพชรชวนไปอยู่ได้มีสนามยิงปืนพี่น้องอยู่ใกล้ๆคอยนี่ค่ะน้องมันเทศดีอายมันเทศดีแต่น้องนั้นเทศเมาอืมมีพัดลมมาพัดเราก็ยังชั่วหน่อยอาบน้ำก่อนเด้อเหนียวเหนียวก่อนนอนเนี่ยมามิอาบน้ำให้อาบหรือเปล่าน้ำน่ะหมอบอกไม่ให้เล่นมือถือพี่น้องเฮาก็ต้องเล่นกับลูกเฮาแบบนี้แหละหมอเพิ่นสั่งห้ามเลยได้บ่ให้เล่น
Oh my Oh my God! No.
โอเค bye bye ให้มามีหน่อย bye bye
Bye bye.
bye bye สวัสดีค่ะสวัสดีป้าลุงค่ะ
Bye bye.
bye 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 bye.